ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะอันนี้ก็จะเป็น คลิปวิดีโอที่ เจ็ด แล้วเนาะก็คือต่อจากคลิปวิดีโอที่ ห้า แล้วก็ หก นะคะลูกเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องกฎของชาลนะคะโดยชาลนี้เขาได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ซึ่งพบว่าเมื่อความดันและจำนวนโมลของแก๊สคงที่ ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิ เราเรียกความสัมพันธ์นี้ว่ากฎของชาลนะคะลูกโดยเราก็จะได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิ เมื่ออะไรคงที่คะลูกก็คือความดันและ จำนวนโมลนะคะลูกคงที่ ซึ่งจากนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้ V เท่ากับ K K ก็คือค่าคงที่นะคะ คูณเข้าไปอยู่กับ T นะคะ โดยเราก็มีการจัดรูปแบบสมการใหม่ เราก็จะได้เป็น K ซึ่ง T ทำอะไรอยู่กับ K คะลูก คูณอยู่ย้ายข้างไปก็จะกลายเป็นหารก็จะได้ V ส่วน T นะคะลูก ดังนั้น ที่สภาวะ ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็น V หนึ่ง ส่วน T หนึ่ง นะคะ ลูกส่วนสภาวะ ที่สอง เราก็จะได้เป็น V สอง ส่วน T สอง นะคะลูก นำมาจัดรูปแบบสมการ เราก็จะได้เป็น V หนึ่ง ส่วน T หนึ่ง เท่ากับ V สอง ส่วน T สอง นะคะ อันนี้ก็คือกฎของชาลนะคะ โดยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะลูก บรรจุแก๊สบรรจุในกระบอกสูบที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ความดัน ศูนย์จุดเก้าแปด เอ ที เอ็ม เมื่อให้ความร้อนแก่กระบอกสูบนะคะ ลูก ลูกสูบจะขยายตัวจาก หนึ่ง ลิตรเป็น สอง ลิตร ถ้าให้ความดันของแก๊สคงที่ อยากทราบอุณหภูมิสุดท้ายว่าจะมีค่าเป็นเท่าใดนะคะ ลูกเอาเราก็มาแสดงวิธีทำเลย โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ลูกอันดับแรกเลยให้อุณหภูมิก็คือตัว T มานะคะ ลูก ความดันก็คือตัว P นะคะ ลูกให้ความร้อนแก่กระบอกสูบ ลูกสูบจะขยายเป็นจาก หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตร อันนี้คืออะไรคะ ลูกหน่วยของลิตร หน่วยเป็นหน่วยของปริมาตรก็จะคือ วี หนึ่ง เนาะ แล้วก็เป็น สอง ลิตร อันนี้ก็ให้เป็น วี สอง เอ๊ะ แล้วเขาบอกอีกว่าความดันคงที่ดังนั้นความดัน ตรงนี้ได้เอามาเกี่ยวข้องกับสมการไหมคะลูก มันคงที่ก็ไม่ต้องเอาเข้ามานะคะ แต่มีอีกตัวหนึ่งก็คืออุณหภูมิ ที หนึ่ง นะคะ ลูกตรงนี้ โดยอย่าลืมดูหน่วยนะคะ หน่วยที่เราใช้คือต้องแปลงให้มาเป็นหน่วย เคลวินก่อนเนาะ เอาจาก วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง นะคะ เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง แล้วโจทย์ถามหาอะไรคะลูก โจทย์ถามหาอุณหภูมิก็คือถามหา ที สอง อันนี้ให้เป็น ที หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเราก็ย้าย ที สอง ขึ้นมา เพราะทำอะไรอยู่คะลูก หารอยู่ย้ายขึ้นมาก็จะคูณ เราจัดรูปแบบสมการใหม่ก็จะได้เป็น ที สอง เท่ากับ วี สอง คูณกับ ที หนึ่ง หารด้วย วี หนึ่ง แล้วก็นำค่าจากโจทย์มาแทนค่าลงไป โดย วี สอง มีค่าเท่าไหร่คะลูกก็คือ สอง ลิตร ก็มาเขียนคูณอยู่กับ ที หนึ่ง ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ทำให้ไปเคลวินก็คือบวกด้วย สอง เจ็ด สาม เคลวินนะคะ อ้าว จากนั้นหารด้วย วี หนึ่ง วี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะ แล้วเราก็มาตัดหน่วยนะคะ หน่วยเดียวกันตัดกันได้ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบหก อะไรคะลูกหน่วยเคลวินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือดังนั้นอุณหภูมิก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเก้าสิบหก เคลวิน นักเรียนสามารถที่จะคำนวณหาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สองเนาะ ลูกโป่งบรรจุด้วยแก๊สปริมาตรหนึ่งมีความดันค่าหนึ่งที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า อ้าว อุณหภูมิให้มาก็คือ T มีปริมาตร สอง ลิตรนะคะ เมื่อนำลูกโป่งออกไปภายนอก ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำมากๆ ก็คือลบยี่สิบ องศาเซลเซียส อันนี้ก็กลายเป็น ที สอง นะคะ อันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง ถ้าให้ความดันของแก๊สในลูกโป่งมีค่าคงที่ อยากทราบว่าปริมาตรลูกโป่งจะมีค่าเท่าใด ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือปริมาตร วี สอง นะคะ เราก็มาแทนค่าในสูตรจากกฎของชาลกันเลยก็คือ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง นะคะลูก โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามหา วี สอง ดังนั้นตัวที่ทำอะไรอยู่กับ วี สอง ก็คือ ที สอง หารอยู่ย้ายข้างก็จะกลายเป็นคูณ แล้วก็จะได้เป็น วี หนึ่ง คูณกับ ที สอง หารด้วย ที หนึ่ง แล้วก็นำค่าจากโจทย์มาแทนค่าลงไป โดย วี หนึ่ง ในโจทย์ให้มาก็คือเท่าไหร่คะลูก สอง ลิตร คูณอยู่กับ ที สอง ที สอง คือตัวไหนคะลูกก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะลูกอย่าลืมเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะคะ บวกกับ สอง เจ็ด สาม เพื่อแปลงหน่วยจากองศาเซลเซียสเป็นเคลวินนั่นเองนะคะ แล้วก็หารด้วย ที หนึ่ง คือโจทย์ให้มาก็คือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส บวกกับ สอง เจ็ด สาม ในหน่วยเคลวินนะคะ ดังนั้นหน่วยเดียวกันตัดกันได้ ซึ่งเมื่อเราคำนวณค่าออกมาแล้วเราก็จะได้เท่ากับ ห หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนั่นเองนะคะ ดังนั้น ปริมาตรของลูกโป่งก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนั่นเอง ง่ายๆใช่ไหมคะ ถ้าพอทำได้เราก็มาดูงานแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ลูกก็เป็นงานที่ห้า อยากให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ